วันนี้เวลา สิบห้า นาฬิกา ที่บ้านเลขที่ ห้าทับหนึ่ง หมู่ที่ สาม ตำบลนาเกต อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นางพาตีเมาะสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของนายอมะกอซีหยีเลาะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ที่เสียชีวิตจากการโดนกระสุนปืนในเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง เข้าบังคับใช้กฎหมายในการตรวจค้นหาผู้ก่อการร้ายที่เข้ามาหลบซ่อนพักพิง ที่บ้านเลขที่ สามสิบสองทับหนึ่ง บ้านควนลาแม หมู่ที่ สาม ตำบลนาเกต อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แก่ครอบครัวของนายอมะกอซีอย่างหาที่สุดมิได้